สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำแกงเทโพนะจ๊ะ วันนี้เราไม่ได้ใช้เนื้อหมูแต่เราใช้เนื้อปลาช่อนทะเลแทนนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็ผัดพริกแกงให้หอม ผัดพริกแกงให้หอมกันนะจ๊ะ ใส่หางกะทิลงไป ใส่หางกะทิเสร็จแล้วเราไม่ต้องรอให้เดือดนะจ๊ะ ใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้า เมื่อเราใส่ผักบุ้งลงไปแล้วนะจ๊ะ บางท่านไม่ทานเนื้อ ไม่ทานหมู ไม่ทานไก่ วันนี้พี่ฝ้ายใช้ปลาช่อนทะเล เป็นปลาเค็มนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะจ๊ะ วันนี้แกงเทโพปลาช่อนทะเลปลาเค็มนะจ๊ะ สำหรับท่านที่ไม่ทานหมูทานเนื้อหรือทานไก่ จริงๆแกงเทโพเราเมื่อก่อนนะคะ เราใช้ปลาเทโพ แต่ปัจจุบันปลาเทโพหายาก เราก็ใช้ ใช้เนื้อหมู เราก็เลยเรียกว่าแกงหมูเทโพ แต่วันนี้ใช้เนื้อปลานะจ๊ะ ใช้เนื้อปลาเค็มปลาช่อนทะเลจ้า เดี๋ยวเราก็เคี่ยวกันไว้สักพักก่อนนะคะ แล้วเราก็เพิ่มความหอมด้วยลูกมะกรูด แต่พี่ฝ้ายจะไม่ปอกเปลือกนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิ แล้วก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึง เราก็จะได้กันแล้วนะจ๊ะ แกงเทโพค่ะ ใส่ปลาเค็มนะจ๊ะ วันนี้จากแกงเทโพใส่ปลาเค็มจ้า